น้องนี้ล่ะ
นี่ทุกคนลาบปลา
เนี่ยนะ
คือกันบ่ สบายดีสบายดีทุกคนสบายดีเด้อมื้อนี้น้องมูนมา
น้ำหมดละเอาอยู่บ่เนาะ
มาเฮิรนอีแล้วทุกคนมานอนเฮิรนเนาะ
มัน
มาฮอดก็พอดีโพเฮ็ดลาบป่าอยู่เลยลาบป่าพี่โพ
อันน้ำมันมาหน่อยพอพอนะเอ้ย
ปลาดุก
ปลาดุกจักโต
เอ๊ะว่าน้ำน้อยซิมดูเข้มบ่
สี่โต
ปลาดุกสี่โต
ตื้อมีจะน้อยน้ำยำน้อย
เอาสิเอาอยู่สิเลอ
อยู่หน้า
ตึกเอา
แล้วอยู่หม้อนี่มันมีน้ำนั่น
หน้าดงนะ
นี่ปลาขาวมันละตรง
หน้าดงครับ
อ่า ตึกอยู่หน้าดงตัวอันเป็นห้วยยาวๆที่เขาถ่ายมานั้นเด้ทุกคน
หน้าดงเขา
อ่ะตื่นมีดูน้ำนะน้อยก็ได้จังหวะเที่ยวเว้นน่ะยำได้แล้วปฏิเสธ
ถือแห่เนาะถือแห่อีโพ
มาดูดิมันคนละ
อันนี้อันนี้ต้ม ต้มโหมันบ่
ปลา
ฮะ ต้มปลาแดะ
กระโดดปลามันอะไร
ต้มต้มปลาแดะมาเสิร์ฟลาบมาแหละอันนี้นะทุกคน ต้มปลาแดะแล้วก็มีมีปลานำเนาะ อันนี้ผักเขาซื้อมา ผักสลัดทุกคน
กดเบิกเงิน
ผักสลัดแล้วก็มาโทมาแตง
เงินนะ
มะเขือพร้อม อืมมาแตงมาแตงไม่ไหม้เลยทุกคน
เออนี่นะ
ถุงสิบพัน
มันหลบบ่นี่นะ
ขนม
อันนี้ผักเขาซื้อมานะ ทั้งหมดนี้กะ อันนี้สห้าสามสิบพันเนาะทุกคน มันจะมีกึ่นเลยนะพวกตอน ยังฟักตอนดิบเนาะ
ปลาดิบเหรอดิบดิบดิบ
ฟักปลาดิบนะทุกคน
อืม
อันนี้นะแล้วก็เอาน้ำฮ้อนนั่นมาโลด
มันได้โลได้น้ำเย็นพุ่น น้ำเย็นจะก้อนจากลาบได้
เอออัน นั่นก็จะแจ้งนี่นะบ้านไอ้เจ้านี่นะแม่แต่ไก่ดอกแล้วมาตะแคงเนี่ยนะเพิ่มมา
เออ บไดโล แต่ว่าถ้าผู้เลือกเยอะกินซุกกะเฮ็ด
เป็นแม่เพิ่มมาแค่
โลเนาะ
แล้วจังหล่นเอาเนาะจังไป
มาเป็นแม่แม่ยังเป็น
อันคางเอาจังไปเจอหมอ อันนี้เป็นน้ำซุปลาบนะทุกคน
ส่งยานาที่
ป่งลงมาแล้วก็
รถติดก็
ทั้งวี่แล้วก็เฮ็ดให้มันเย็นเนาะเฮ็ดให้มันเย็นแล้วเราจะเอาไปเสิร์ฟ เนื้อปลาที่ตำไว้นั้น
ล้างเรียบร้อยแล้วนี่
คืนนี้เป็นอีกเจ็บมือ
แล้วก็
พา พนอนอยู่หาน
ถึงกลับทั้งหมดนี่ คืนคืน
ห้อยน้ำกอกเสานี่นะนี่ มันหอมได้มากแต่หน้านะนะ
ตัวนี้นะ
ได้ลาบ
ตัวนี้ได้ค่ะ
เอา
เออ
ตัวนี้นะ
พี่เรื่องสายนั้นนะโมเมนต์เออผักกาดตอนนั้นแหละ
นี่คือทาง
<coughs> อยู่หันเมิดผักหอมผักแผ่วผักอัน
เอาแล้วแค่
หอม อยู่หันมันก็อ่าน
หาเลยพร้อมกัน
เยอะดิอันนี้นะเยอะกว่าหมูจุ
เลย จะได้อันรอมาแต่ง แม่
มีท่านจะแกะกันสิ
มีด
แล้วเยอะ เยอะเลย
ใส่เครื่องหอมแล้วทุกคน
ใส่เครื่องหอมแล้ว อยากกินแล้วมาโทษนะล่ะ
พอแล้วนำมันนะโฟ
มาโทษมาทันได้ล้างเลยลูก
อืม ยาตูดคนอยู่นี่กัน เสื้อมันจะโฟนะ
น่ะอยู่พูดเยอะเจ้าแล้วยื้อเอาเตอเนาะเนาะเตอตู
น่ะ
ตัวนี้บ้าง
อืม
เออ ล้างต่ำได้ก็ได้
เดี๋ยวเปล่า
ยังมาพี่ดาว สิแล้วละมุดในอิ่มลา
ไฟจะเห็ด
หวานบ่
น้ำดีก็ได้ปรุงไง อธิบายเกี่ยวกับลาบปลา
ต้มน้ำเลยให้น้ำเย็นสิก้อน
อืม
จังมาจะมาสละมาคล้น
ล้างอ่ะ
โอ้เขาว่าลาบปลาดุกพันนะแห้งแซ่บว่ะโอ้
สะโพก คักนะ
เขาเขาว่าเคยเขาเขาเว้าผัดเจ็บว่ะ
ขอปลาแพ้นะ ปลาธรรมชาตินะ
คันลาบ
ล่าไว้นี่เปิดมันน่ะ
คันลาบปลาอะไรอีโพเฮ็ดเนาะอีแม่เฮ็ดบ่เป็น
อันนั้นบ่มีปลาดุกแต่แท้ละลอก
พ่อแม่
เป็นอยู่ครับ
อืมล้างอ่ะ
เป็นอยู่
ทางเกิดจะรีบล้างมากัน
เป็นอยู่เหรอ บ่คักซะผู้เจ้าเฮ็ด
ล้างบีบเลือดมันออก
ล้าง ล้างกันน้ำมันก็เอาไปต้มน้ำดีมันโอ้ดีเลยนะ
อืมน้ำเลือดมันก็บ่ได้ทิ่มเนาะ
บ่
เอาไปเฮ็ดน้ำมันซุป
เป็นน้ำซุป
นี่น้ำซุป นัวนัว
ที่หมูตรงนี้
เวลาซีมนะเอานิ้วมือลุยเอามาซีมนะบ่งซีมนะพอแซ่บ
ซีมทุกคน เป็นได้เลยเฮาว่าจางหน่อยนึง
อืมอย่างเลยหนึ่งบ้างข้างแม่
เออ
เสิร์ฟเสิร์ฟไปเลยเสิร์ฟเกลือหรือเสิร์ฟ
ตื้มบ้าง
เกลือฮะ
น้ำปลา
ไม่เกิดก็ได้
ปลายังมันแล้ว
เรียกว่าเกิดหน่อย นี่
อืมเดี๋ยวอยู่หัน
แซ่บเนาะ
แซ่บหมอกระดูกเลย
น้อยนึงบ่
เขาโคเลยพอบ่
อืม
ใส่เสื้อแดงคือกันอีกบ่ดีนะ
เนาะ กลุ่มเสด็จอีบ่ มาไหวเลย
เนี่ยคุณผมก็เก่าได้
ลายื้อเอานั้นมาดู ท่านได้ซื้อผักหอมตัวนี้ มันอาบแล้วได้อาบแล้วละมาได้
น่ารักมาก
มึงได้ขล่นกันอยู่ทางนั้นนะ
มาบ่ได้ได้รถสูงนั้นนั่นบ่แม่นนั่นประตูทั้งเบ้
นี่ทุกคน หลับ
ลาบปลาดุก
หลับดิบ
ปลาดุกทั้งหมด
จิโค
ตัวนั้นน่ะพักเอ้ยล้างแล้วแล้วบอกประกาศอันนั้น
ตัวนี้จิโคนะเพราะว่า Nongmoon กินดิบบ่ได้ ได้อยู่แต่บ่อยากกิน กินได้แต่กุ้งกินดิบนะ
บ่มัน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 ไปพูนบอก อ๋ออยู่ได้เพราะมันหมแห้งญาติว่ามันมีบ่มันไปนะนะ หมดเดียว หมดในคนจะเท่านี้เมฆเรามากินน้ำ
เอ้ย Nongmoon เด้ออันนี้ทุกคน ขี้ร้ายขี้ร้ายเด้อเด้อวันนี้ก็
มันจิ้มเต็ม
แต่ว่าเอ้ยงาม
เออบ่คือมื้อนั้นนะมื้อนั้นเจอกำลังแต่งตัวกับบุ๋ม
น้องนี้ล่ะ
นี่ทุกคนลาบป่า
เดี๋ยวเลยอันนี้คือบ่ได้กินมา
อืมอ่ะเอ้ย
ถ้วยใหญ่เนาะ
อืม
เอ๊ะกันถ้วยใส่
สามแม่ลูกนะจ๊ะทุกคน
แกงปลา
เหลียวมาด้วย คือกันบ่
แต่งปลาข้าวกินข้าวแรง หลับป่าแซ่บ
อาหารบ้านเฮา
จัดพาเข้างามเนาะ
เอ้ย
ซิปผู้แห้งเลย
เซฟประสาน เซฟกระทะเล็ก กระทะอย่าง
โอ้ยปิ้งป่าได้จ้าเอามากเลย ลืมเลย
อืมแต่แซ่บอะไร
ค่ะมะขือตังเมื่อ
ทุกคนกินข้าวสามัคคีเด้อมานี้เด้อ หลายคนเนาะกินข้าวนำกันมาเด้อ
ตะเวนแดงอะน่าคุจานนั่นแล้ว
เพิ่น
ไปอยู่เบิ้ง
แต่งแต่งนี่ได้ได้เพิ่นไปทางคุณดังได้
อืม
เออเพิ่น
แต่งเลยก็ดีเลย
แสดงเรากับย่ามันนอน
อ่ะอ่ะนี่
เออคือนะ
นะ
มันคุณรู้ทันมา
อืมเนี่ยพูดตุ้ยนะไหมฮะตุ้ย
ตุ้ย
เราจ่อยมากก่อนก่อน
มา อ๋อ
อืม
ผมเขาอ้าวยากรอดรอดดีครับรอดดีนะเหรอ แล้วจะพูดว่าไม่เหรอ
เฮ็ดเลยไง
ผักกาด
โอ้เจ้านันสบียังเต็ม
ก็ดิ้นดัง
อืม
มันยากเลยพอแล้วนะประกาศกับแกสบีอันซื่อ
มันนี่ละ
คนผม
กี่หลายโพด
กินสมอยสมอย เดี๋ยวทำเนี่ยดังแล้ว
น้ำตาเดินไหล
มักเนี่ยเป็นว่า เลยอะทั้งทั้งคือผมคงง่าย
ไปเกณฑ์แล้วไปเกณฑ์
ไม่ต้องง่าย
เขาลงมันน้องอยู่ในเฮือนน่ะน้องอยู่บนกอไผ่ บ่สะดวก
มันจะได้ได้แล้วปีนี้เนาะ
ไม่ได้หลาย
ขายว่ะ
ทำพวกช่วงมันโอเค
ไปลูก
เอามาขึ้นมาไปนะ